สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่องบ้านสวนแผ่นดินแม่โฮมลอดนะครับผมวันนี้ก็อยู่ริมน้ำสุพรรณบุรีนะครับตรงชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับตอนนี้ก็น้ำขึ้นนะครับเนี่ย ดูครับน้ำขึ้นเยอะนะครับ จะเท่าปีห้าสี่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับดูน้ำครับน้ำขึ้น เยอะเลยครับตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวไปดูจุด น้ำท่วมตอนปีห้าสี่นะครับ นี่ครับ ไอ้จุดกลมๆนี่ครับนะรูกลมๆเนี่ย เมื่อตอนปีห้าสี่นะครับน้ำขึ้นประมาณนั้นใกล้ถึงแล้วครับเนี่ยอีกนิดเดียว นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างใน ข้างในบ้านกันครับครับนี่ตรงห้องน้ำนะครับ ตรงห้องน้ำก็น้ำก็ล้นมาทางนี้นะครับเนี่ย นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ ห้องน้ำครับ น้ำขึ้นครับ น้ำมาจากตรงนี้นะครับ นะครับตรงสนามนะครับตรงสนามเราก็ เรียบร้อยครับตอนนี้ <laughs> น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับเนี่ยตอนนี้ นี่ครับ อือตรงสนามเรา ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับตอนนี้น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันครับ ตรงหน้าชุมชนนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับเนี่ยตอนนี้ ไปดูบ่อปลา <laughs> บ่อปลาก็น้ำล้นเลยครับตอนนี้ นี่ครับยังมีปลายังมีปลาอยู่ครับเนี่ย ปลาจากบ่อ ปลาจากบ่อขึ้นมาแล้วเพราะว่าน้ำมันล้น นี่ครับ น้ำล้นเลยครับนี่ น้ำล้น โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ